สารคดีเทิดพระเกียรติชุดทศมมหาราชาสายทานพระเมตตาสู่แผ่นดินเรื่องเล่าจากพระโอษฐ์เมื่อพระองค์ทรงเรียนอนุบาลณโรงเรียนจิตลดาทรงรำลึกถึงเยื่อใหยจากคุณครูมิรู้ลืมก็คือโตมาโตมากระโรงเรียนนีลโตมากระโรงเรียนนะจำความได้ก็ ไปเข้าโรงเรียนครั้งแรกก็เป็นสมัยนั้นไม่เรียกโรงเรียนจิรดาเป็นนักเรียนอนุบาลที่โรงเรียนแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ที่เพชร่นั่งอุดรแต่ก็รู้สึกว่าสมัยนั้นรู้สึกว่ามีครบทุกอย่างอย่างดีคือก็แฮปปี้ดีคือว่ามีการสอนที่ถูกต้องที่ก็สอนอ่านหนังสือสอน เรื่องการใช้ชีวิตทั่วไปอะไรต่างๆนักเรียนก็จะเป็นเวรกันที่ว่าแจากน้ำส้มว่าแจากน้ำส้มเป็นเวรกับคนละนเวรละสองคนนะคะเกิดก็จําได้ไหมเป็นเวรกับใครบ้างจาไม่ได้เวรลบกันดาเวรแจกน้ําส้มใช่ค่ะก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็อ่าก็รู้สึกว่า ครูบาอาจารย์ก็ให้ความเป็นห่วงให้ความหวังดีให้ความรักแล้วก็ตั้งใจมีศรัทธาที่จะสอนแล้วก็ทุกอย่างก็ถูกต้องต้องดูครูครู <c oughs> ที่ดีครูที่ดีก็ต้องดู <c oughs> ครูที่ดีตอนเด็กๆก็อาจจะไม่ชอบเอราโดนอย่างนี้อย่างนี้อะไรต่างๆก,ก็ <c oughs> ครูที่อ่านออกได้ก็ครูทัศนีไป <c oughs> ทำเลขไปทเลขได้ก็ครูอิงกาบอะไรต่างๆ <c oughs> ครูมีความเปิสุดใจมีความเสียสละไม่เคยคิดถึงตัวเอง ทำยังไงแล้วก็เป็นห่วงเป็นทุกข์เป็นร้อนถ้าเกิดน,นักเรียนไม่ดีแล้วมีปัญหาทางบ้านอะไรต่างๆก็แลติดตามตลอดอันนี้มีมีเยื่อยยตลอดอันนี้ที่เราประทับใจอยู่โรงเรียนจิตดาดาและครูบาอาจารย์น,นี้คือความรู้สึกที่มีเยื่อยยความรู้สึกที่ความรักความอบอ,อุ่น,นเนี่ยเป็นโรงเรียนที่มีความรักมีความอบอ,อุ่นวันนี้พระองค์ทรงเป็นพ่อแห่งแผ่นดินผู้คุ้มกล้าวชาวประชาผาสุขป,ปลอดภัย Amin.